สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการเลือกใช้สายแบตกับอินเวอร์เตอร์ให้เหมาะสมกันนะครับ ว่าเราจะ เลือกใช้อย่างไรให้เหมาะสมกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ทีนี้ สายแบตมีความสำคัญยังไงกับอินเวอร์เตอร์ ก็คือถ้าเราเลือกสายแบตที่ผิดสเปค หรือว่าขนาดเล็กเกินไป ที่อินเวอร์เตอร์ต้องการนะก็คือจะเกิดความร้อนที่สายแบตเตอรี่นะฮะ แล้วลำดับต่อมาเราจะรู้ได้ไงว่า เราควรจะเลือกใช้สายเบอร์เท่าไหร่ กับ อินเวอร์เตอร์ ขนาดกำลังวัตต์ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือวิธีคำนวณนะครับอินเวอร์เตอร์ HSI 24 โวลต์ 1,200 วัตต์ เราจะหาพิกัดกระแสสูงสุดหาได้ยังไง ก็คือนะครับเอากำลังวัตต์ตั้งนะครับ ก็คือ 1,200 วัตต์ หารด้วยระบบแบตเตอรี่นะครับ ก็คือตอนนี้จะเป็น 24 โวลต์ ก็คือหาร 24 เท่ากับ 50 แอมป์นะครับ อันนี้คือเป็นพิกัดกระแสสูงสุดนะครับที่เครื่องต้องการ แล้วเราจะเลือกสายเบอร์อะไรให้เหมาะสมกับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ ถ้าเป็นสายแบตเตอรี่มาตรฐานของ Applegreen นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 16 square mil นะครับ จะรับกระแสได้สูงสุด 85 แอมป์นะฮะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้อีกเครื่องนึงครับอินเวอร์เตอร์ Green Plus แล้วกันนะครับ ตัว 48 โวลต์ 5,500 วัตต์ ก็คือการหาพิกัดกระแสเหมือนกันเลยนะครับ เอากำลังวัตต์ตั้งก็คือ 5,500 วัตต์ หารด้วยระบบแบตเตอรี่ก็คือ 48 โวลต์นะฮะ เท่ากับ 114 แอมป์ อันนี้คือที่เครื่องต้องการนะฮะพิกัดกระแสสูงสุด แล้วทีนี้เราจะเลือกใช้สายไฟเบอร์อะไรให้เหมาะกับเครื่องอินเวอร์เตอร์นะฮะ ถ้าเป็นมาตรฐานของ Applegreen นะครับ ที่เหมาะสมกับอินเวอร์เตอร์ Green Plus 48 โวลต์ 5,500 วัตต์ จะเป็นเบอร์ 25 square mil นะฮะ ก็คือเบอร์ 25 square mil เนี้ยจะทนกระแสสูงสุดได้ 140 แอมป์นะครับ แนะนำเลยนะครับ เราควรเลือกใช้สายแบตเตอรี่ที่เหมาะสมกับสเปคของอินเวอร์เตอร์เหมาะสมกับกำลังวัตต์ที่เราต้องการจะใช้นะครับ เพื่อลดความร้อนของสายแบตเตอรี่ลงนะครับ ทีนี้นะครับในอินเวอร์เตอร์รุ่นอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าต้องการหาค่าพิกัดกระแสนะครับ ก็คือสามารถคำนวณตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ เพื่อที่จะหาสเปคของ สายไฟให้เหมาะสมกับอินเวอร์เตอร์แต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางสเปคสายไฟไว้ให้ดูนะครับ ว่าควรจะเลือกใช้สายเบอร์อะไรให้เหมาะสมกับ อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของ Applegreen เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ